สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้มานำเสนอสูตรหวยแจกฟรีนะดับหลักร้อย ให้ทุกคนไปคิด และไปเลือกเอาเองครับ ตัดปัญหาคำว่าสูตรมั่วนะ ให้เลือกกันเองตัดสินใจเอง สูตรนี้ก็ให้ใช้หลังจากที่หวยออกไปแล้ว สักงวดสองงวด ไอ้เก็บวิธีทำ จดสถิติไว้ก็ได้ครับ อันนี้มาแจกให้ฟรีนะ กดไลค์กดแชร์ไปแจกให้เพื่อนๆไปด้วยครับ ดับหลักร้อยนะ นี่งวดที่หนึ่งดับสองออกห้าเจ็ดเก้า งวดที่สองดับหนึ่ง ออกเก้าเจ็ดสอง ประมาณนี้ครับ งวดที่ห้าดับศูนย์ออกเจ็ดสองห้า งวดที่หกดับแปด ออกสองหกหนึ่ง งวดที่สิบดับศูนย์ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะ ที่สิบสองดับห้า หกศูนย์สามเจ็ด ดับร้อยห้าสิบห้างวด สิบห้าดับแปดออกสองสามห้า สิบเก้าดับแปดออกห้าเก้าเจ็ด ยี่สิบสี่ดับสามหกหกสองสี่ นี่นะครับอาจารย์ทำเพิ่มเติมนะมันร้อยห้าสิบ ยี่แปดดับศูนย์หกหกเจ็ดสองนะ สี่สิบเอ็ดดับศูนย์หกสี่สามหนึ่ง วันที่ห้าสิบเอ็ดครับดับเก้าออกแปดสองสาม อันนี้วิดีโอต้องดูให้จบนะไม่งั้นก็จะไม่เห็นสูตรนะ วันที่เจ็ดสิบสี่ดับสี่ หกแปดหกเจ็ด แปดสิบสี่ดับห้าออกสี่หกหนึ่ง วันที่หนึ่งร้อยครับดับเก้าออกสองสองเจ็ด อันนี้ทุกคนไป คำนวณต่อไปนะแล้วก็ คัดเลือกเอาเองครับอาจารย์ ไม่ได้นำเสนอแนะ คัดเลือกเองครับมั่วก็มั่วด้วยตัวท่านเอง เนี่ยดับทุกงวดร้อยห้าสิบ ห้านะ เนี่ย วันที่ร้อยห้าสิบหกดับสอง ดับสองนะ อ่า ดูวิธีทำนะอาจารย์ทำไว้แล้ว นี่คือวิธีทำนะ เอาแสนเอ้ยไม่ใช่เอาหลักหน่วยนะ บวกหลักหน่วย บวกได้ก็มาบวกหน่วย บวกสิบครั้งหนึ่ง บวกสิบครั้งหนึ่ง บวกร้อยครั้งสองหน่วยครั้งสองร้อยครั้งสามสิบครั้งสามบวกสิบครั้งสามนะบวกแล้วเอาตัวท้ายนะแล้วก็มาบวกโค้ด แล้วก็จะได้ดับ ตามนั้นนะครับ นี่ครับวิธีทำนะ คงไม่งงนะคนที่เคยดูวิธีการคำนวณก็เอารางวัลที่หนึ่ง วางเลขท้ายสองตัว แล้วก็สามตัวหน้าครั้งหนึ่งครั้งสอง เลขท้ายสามตัวครั้งหนึ่งครั้งสองแล้ววางเรียงกันไว้แล้วก็บวกนะ ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ แต่คงไม่ยากละอาจารย์ให้สูตรแล้วนะ นั่นแหละวิธีทำเห็นแล้ว อ่านั่นแหละ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมีมาอีกหลายสูตรให้เลือกเอาเองครับ กดติดตามไว้นะกดแชร์ไปเลย